อย่านำความผิดพลาดในอดีตมารบกวนจิตใจเพื่อสร้างปัญหาในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Silent Hill Revelation ทรี ดี หรือเมืองห่าผีภาค สอง นั่นแหละครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งก็สามารถกดไปที่ตัว ไอ มุมขวาบนของคลิปก่อนได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่อง แต่ความจริงแล้วผมกะจะไม่สปอยหนังผีแล้วนะครับแม่งน่ากลัว แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำมาให้จบแฟรนไชส์ไปซะเลย เดี๋ยวมันจะค้างคาอ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังหลังจากที่โรสติดอยู่ในมิติไซเลนท์ฮิลกับชารอน เธอก็ใช้พลังจิตเป็นนิมิตมาบอกกับคริสโตเฟอร์ผัวของเธอว่าเธอไม่สามารถออกไปจากมิตินี้ได้ แต่เธอก็ยังสามารถส่งชารอนกลับมาที่โลกปัจจุบันได้ พร้อมกับเหรียญตาที่มีปริศนา โรสก็บอกกับคริสโตเฟอร์ว่าอย่าให้ชารอนไปที่ไซเลนท์ฮิลและอย่าให้พวกลัทธิคลั่งจับตัวของชารอนไปได้ จากนั้นเธอก็จากไปเก้าปีต่อมาชารอนก็ได้โตขึ้น แล้วก็เป็นนางเอกของเรานะครับ ในคืนนี้เธอก็ได้ฝันร้าย ซึ่งมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังตรงมาหาเธอ และสถานที่นี้ก็เป็นเหมือนสวนสนุก เธอจึงรีบวิ่งหนีพวกมันไปที่ม้าหมุน ซึ่งมีไอ้ผีหัวพีระมิดเป็นคนคุมเครื่อง แม่งโคตรน่าเล่น แต่ทันใดนั้นผีอเลซ่าซึ่งดูเหมือนจะโตขึ้นก็โผล่ขึ้นมา พร้อมกับบอกนางเอกว่าแกเอาชนะฉันไม่ได้ แกอย่าไปที่ไซเลนท์ฮิลนั่นแหละอีผีบ้าตัวนี้ในภาคแรก ผมก็นึกว่ามันเข้ามาอยู่ในตัวชารอน เพราะหนังภาคแรกมันทำให้เราคิดแบบนั้นที่ไหนได้มันไม่ได้อยู่ในร่างชารอนนะครับ แถมมันยังกลับมาควบคุมผีที่ไซเลนท์ฮิลขนาดดูตั้งหลายรอบไม่ยังพางง ไม่ค่อยปะติดปะต่อเท่าไหร่ และมันทำให้นางเอกตื่นขึ้นด้วยความหวาดกลัว แต่เธอก็ไม่สามารถจำอะไรที่เกี่ยวกับไซเลนท์ฮิลได้เลยนะครับ เหมือนกับโดนลบความจำนางเอกและพ่อหลังจากที่ออกมาจากบ้านเก่า ก็พากันย้ายบ้านไปเรื่อยๆ เพราะต้องหลบหนีการไล่ล่าของลัทธิคลั่งล่าแม่มดที่ชื่อว่าแก๊งภาคีแห่งวาทิว และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่นางเอกจะต้องไปโรงเรียนที่อยู่ในเมืองนี้ เธอก็ไปเจอกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาทักทายเธอ และแน่นอนแม่งไม่น่าไว้ใจ เธอก็หนีสิครับ และนี่ก็คือพระเอกของเรานะครับ เขาชื่อวินเซนต์คาร์เตอร์ เขาเป็นนักเรียนใหม่ที่เข้ามาเรียนวันแรกเหมือนกับนางเอก และในขณะที่เปลี่ยนคาบเรียนจู่ๆนางเอกก็เหมือนจะเข้าไปสู่โลกที่เป็นอดีตอันขมขื่นของอเลซ่า และทันใดนั้นไอ้ผีพิการในภาคแรกแม่งก็เดินดุยๆมาหาเธอซะอย่างนั้น อะไรของแม่งวะ นึกจะมาก็มา เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยกู แต่ก็ยังดีที่พระเอกมาทักเธอ และทำให้เธอหลุดออกมาจากมิติพิศวงนั้น มันเกือบพ่นน้ำลายใส่อีกแล้ว เวลาต่อมานางเอกก็เลิกเรียนนะครับ แต่ไอคนที่แม่งไม่น่าไว้ใจ มันก็มายืนรอเธอที่หน้าโรงเรียน นางเอกก็เลยโทรหาพ่อของเธอ พ่อของเธอก็เลยนัดให้เธอไปรอเขาที่ห้างสรรพสินค้า แต่ก็ยังไม่ทันที่พ่อของเธอจะได้ไป พ่อของนางเอกก็ถูกจับตัวไปซะอย่างนั้นนั่นแหละนางเอกก็มานั่งรอพ่อตรงที่นัดกับพ่อของเธอไว้ในระหว่างนั้นก็เหมือนเธอจะหลอนๆอีกแล้วแม่งมิติทับซ้อนเหมือนจะแทรกเข้ามาในชีวิตเธอขึ้นเรื่อยๆและมันทำให้เธอเห็นอะไรแปลกๆเออแปลกจริงๆใครแม่งจะอยู่ล่ะครับมันทำให้เธอวิ่งไปทั่วเป็นกูกูก็ไม่อยู่และไอ้คนที่ไม่น่าไว้ใจมันก็วิ่งตามเธอไปนะครับและมันก็บอกกับนางเอกว่ามันเป็นนักสืบที่รับจ้างมาจากพวกภาคีแต่มันก็เหมือนจะเป็นคนดีนะครับมันก็บอกให้นางเอกนั้นรีบหนีไปเพราะดูเหมือนมันอยากจะช่วยเธอแต่ทันทีนั้นไอสัตว์ประหลาดปีศาจหน้าตาอุบาทแม่งก็โผล่มาและฟันนิ้วของเขาจนขาดแม่งจู่ๆก็โผล่ขึ้นมาตกใจหมดเท่านั้นยังไม่พอมันยังจับเขาไปฆ่าดื้อๆกูผิดอะไรเนี่ยนางเอกก็วิ่งสิครับใครแม่งจะอยู่มันทำให้เธอนั้นสามารถหนีรอดไปได้และพอเธอออกมาด้านนอกแม่งก็มีตำรวจมาโคตรเยอะและไอ้คนนั้นก็เป็นศพไปแล้วตำรวจทำไมมาไวกว่านางเอกวะไม่น่าเชื่อจากนั้นพระเอกที่อยู่ตรงนั้นพอดีก็เดินไปส่งนางเอกที่กำลังประสาทแดกนางเอกก็พยายามโทรหาพ่อของเธอแต่ก็นั่นแหละพ่อเธอไปทัวร์ทางไกลแล้วนางเอกและพระเอกก็พูดคุยกันตลอดทางเลยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาทั้งคู่จะปิ๊งปิ๊งกันจากนั้นนางเอกก็กลับมาถึงบ้านเธอก็พบว่ามีข้อความที่เขียนด้วยเลือดบนกำแพงและเขียนว่าให้เธอนั้นไปที่ไซเลนฮิลนางเอกก็ร้องลั่นและพยายามหาพ่อของเธอนะครับทันใดนั้นพระเอกก็มาหาเธอเพราะเขายังไม่ไปไหนฮันแน่จากนั้นนางเอกก็ไปหยิบกล่องความลับของพ่อเธอออกมาเปิดดูและในกล่องก็มีเหรียญตาจดหมายและปืนทันใดนั้นตำรวจก็มาเคาะหน้าประตูบ้านเธอทำให้เขาทั้งคู่รีบหนีออกไปจากที่นั่นทันทีและในระหว่างทางนางเอกก็เปิดจดหมายของพ่อเธอที่เขียนจดหมายไว้ให้เธอเอาไว้ให้เธออ่านถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในจดหมายก็บอกนะครับว่าถ้าเธอได้อ่านจดหมายนี้แสดงว่าพ่อของเธอไม่รอดแล้วและเขาก็ห้ามนางเอกว่าอย่าไปที่ไซเลนฮิลเด็ดขาดแถมยังมีคู่มือปีศาจต่างๆและประวัติของไซเลนฮิลนั่นแหละมีประวัติทุกอย่างไอ้พวกภาคีเอ้ยภาคีแถมยังมีองครักษ์ของอเลซ่านั่นก็คือไอ้หัวพีระมิดด้วยแม่งมีประวัติด้วยอย่างเท่และเพียงเวลาไม่นานพระเอกก็ขอแวะพักนะครับเพราะเขาบอกว่าเขาง่วงแหละและพอมาถึงโรงแรมพระเอกก็บอกกับนางเอกนะครับว่าไม่อยากให้เธอไปที่ไซเลนฮิลเช่นกันเพราะกลัวว่าเธอจะเป็นอันตรายและมันทำให้นางเอกหลงเสน่ห์ผู้ชายเข้าเต็มเป่าจากนั้นนางเอกก็หลับไปเธอก็ฝันเห็นอเลซ่าที่กำลังใช้พลังคาถาทำลายเมืองไซเลนฮิลในอดีตนะครับมันทำให้นางเอกนั้นตื่นขึ้นและมาเจอกับพระเอกที่ยังไม่หลับไม่นอนไหนบอกง่วงพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นคนของกลุ่มภาคีที่ปลอมตัวมาเพื่อจะจับนางเอกกลับไปให้ลัทธิของเขาแต่เขาก็เปลี่ยนใจเพราะนางเอกเป็นคนดีแต่มันกลับทำให้นางเอกนั้นปรี๊แตกมึงหลอกกูแต่เขาก็พยายามบอกนะครับว่าความจริงแล้วเขาไม่อยากที่จะเป็นกลุ่มภาคีแต่เขาโดนบังคับมาตั้งแต่เด็กพระเอกก็บอกว่าพวกภาคีต้องการที่จะเอานางเอกกลับไปที่นั่นเพื่อจะให้อเลซ่ากลับมามีตัวตนอีกครั้งหนึ่งและทำลายเธอทิ้งและการที่พวกเขาจับพ่อของนางเอกไปก็เพราะว่าต้องการที่จะให้นางเอกกลับไปที่นั่นด้วยความสมัครใจ เพราะพวกเขาไม่สามารถจับเธอไปที่นั่นได้นั่นแหละมันก็ทำให้นางเอกจะต้องไปที่นั่นจริงๆพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าเธอน่ะจะต้องหาเหรียญตาที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเพื่อช่วยชีวิตพ่อของเธอซึ่งเหรียญตาอีกครึ่งหนึ่งอยู่กับปู่ของเขาเขาโดนขังอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านในไซเลนฮิลแต่ทันใดนั้นทุกๆอย่างรอบตัวของพวกเขาก็เก่าแก่ขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นแหละครับตอนนี้พวกเขาโดนดูดเข้ามาในไซเลนฮิลเรียบร้อยแล้วแต่จู่ๆพระเอกก็โดนอีผีอัปลักษณ์มาเอาตัวของเขาไปซะอย่างนั้นมันโผล่มาได้ยังไงวะเนี่ยและมันทำให้นางเอกนั้นสลบไปและพอนางเอกฟื้นขึ้นเธอก็พบว่าหิมะแม่งยังหนาแต่มันก็ไม่ใช่นะครับมันคือขี้เขม่าถ่านหินซึ่งหนากว่าภาคแรกมากนั่นแหละเก้าปีมานี้อเลซ่าเขียน ซี จี ได้เก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยคงจะว่างจริงๆนางเอกก็เดินสำรวจไปทั่วเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนและทำให้เธอมาพบกับหญิงแก่สุดเซอร์ที่ชื่อว่าดาเลียซึ่งเป็นแม่ของผีอเลซ่าเธอคือหญิงผู้ถูกเนรเทศเธอก็เล่าให้นางเอกฟังนะครับว่าเธอถูกพวกลัทธิคลั่งหลอกให้เอาอเลซ่ามาเผาและมันก็คือจุดกำเนิดของจอมปีศาจดาเลียก็บอกนะครับว่าความจริงแล้วนางเอกก็คือลูกของอเลซ่าซึ่งขัดแย้งกับภาคแรกที่บอกว่านางเอกคือส่วนความดีของอเลซ่าและมันทำให้ผมคิดไปเองว่าเธอคือร่างแยกของอเลซ่าแม่งเข้าใจผิดขอโทษจริงๆหนังมันกำกวมปริศนาเยอะนั่นแหละนางเอกคือลูกสาวของอเลซ่าจากการโดนภารโรงข่มขืนในห้องน้ำแต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันจู่ๆหวอสงครามโลกแม่งก็ดังขึ้นอีกแล้วดาเลียก็เลยบอกให้นางเอกรีบวิ่งหนีเข้าไปแอบด้านในจะปลอดภัยกว่าในไหนวะก็นั่นแหละวิ่งสิครับจะรออะไรมันทำให้นางเอกมาเจอกับห้องที่มีตุ๊กตาเยอะแยะมากมายและก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนอนแก้ผ้าอยู่ตรงนั้นแต่จู่ๆเธอก็กลายร่างเป็นตุ๊กตายางซะอย่างนั้นโคตรเท่และมันทำให้เธอหันไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่โดนห่อหุ้มไปด้วยแล็บห่อของและที่นี่มันก็คือรังของผีตุ๊กตาแมงมุมหน้าตามันโคตรประหลาดเป็นผีที่ไม่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้นางเอกและหญิงสาวโชคร้ายที่บอกว่าเธอน่ะขับรถผ่านมาแถวนี้และโดนไอ้ตุ๊กตุนจับตัวมาแม่งโคตรซวยและในขณะที่เธอทั้งคู่กำลังคลานหนีตุ๊กตุนอยู่ในท่อหญิงสาวคนนี้ก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าเธอเป็นตัวประกอบแสดงเยอะไม่ได้เดี๋ยวแย่งซีนนางเอกทำให้เธอตายไปซะเลยโคตรซวยตามมาที่กลุ่มภาคีที่นำโดยคราวเดียซึ่งเป็นน้องของอีเบลล่าผู้นำลัทธิที่ตายหาไปในภาคแรกแม่งเลวทั้งคู่และเธอก็เป็นแม่ของพระเอกด้วยนะครับเธอก็บอกว่าเธอน่ะผิดหวังที่พระเอกไปช่วยนางเอกและพอดูมาถึงตอนนี้ผมโคตรงงนะครับตรงที่พระเอกโดนอีพีบ้าหน้าตาอัปลักษณ์จับตัวไปแต่เขาก็ดันมาโผล่ที่นี่ซะอย่างนั้นแม่งหนังปริศนาแต่เธอก็ไม่ได้สั่งให้ฆ่าพระเอกนะครับเพราะยังไงก็ลูกเธอแต่ก็สั่งให้เอาตัวของเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้าเอ้ามึงนั่นแหละบ้าในขณะเดียวกันที่นางเอกเธอก็เดินมาเจอเจอกับสถานีตำรวจของที่นี่เธอก็เข้าไปค้นหาชื่อของปู่พระเอกที่พระเอกบอกนะครับเพื่อจะดูว่าโดนขังไปในห้องไหนและพอได้เลขห้องและกุญแจมาเธอก็รีบเดินทางไปที่ห้องขังและมันทำให้เธอเจอกับผีหน้าตาทุเรศทุรังอีกตัวหนึ่งแม่งไม่ได้น่ากลัวนะมึงดูหน้าขยะแขยงซะมากกว่ามันทำให้นางเอกใช้ปืนยิงเข้าไปที่กลางกระบาลของมันทำให้มันตายโคตรง่ายโคตรกากจากนั้นเธอก็เดินเข้าไปในห้องที่ขังปู่ของพระเอกเอาไว้และทำให้เธอพบกับปู่ของพระเอกอยู่ในนี้มึงกินอะไรวะและตาปู่แก่นี่ก็พยายามพูดหลอกล่อนางเอกนะครับมันทำให้นางเอกเชื่อใจเขาและยื่นเหรียญตาให้กับไอ้แก่นี่ซะอย่างนั้นแม่งให้โคตรง่ายก็นั่นแหละครับแม่งก็เอาเหรียญตา ยัดเข้าไปในตัวของมันซึ่งมีเหรียญตาอีกอันหนึ่งอยู่ในนั้นและทำให้มันกลายเป็นปีศาจแต่หน้าตาแม่งโคตรเท่ไอปีศาจแก่ตัวนี้มันก็จับนางเอกแบบไปซะอย่างนั้นจะเอากูไปไหนวะเนี่ยแต่ทันใดนั้นนางเอกก็เห็นว่าท้องแม่งรั่วอยู่นี่หว่าเธอก็เลยใช้มือล้วงเข้าไปในท้องของมันและดึงเหรียญตาออกมามันทำให้ผีแก่ตายห่าไปอย่างง่ายดายอะไรของมันวะทันใดนั้นไอคนที่โดนขังอยู่ในกรงมากมายมันก็ยื่นมือออกมาจับนางเอกซะอย่างนั้นเท่านั้นยังไม่พอไอหัวพีระมิดดาบเล่มบักควายมันก็เดินมาพอดีนางเอกพยายามดิ้นจนหลุดและวิ่งหนีไปไอหัวพีระมิดมันก็ฟันแขนของไอพวกขอส่วนบุญขาดเป็นแถบๆแม่งเกะกะทางเดินแล้วมึงจะยื่นแขนออกมาทำเพื่อในขณะเดียวกันพระเอกก็โดนพวกกลุ่มภาคีพาตัวมาที่ตรงนี้พอดิบพอดีนางเอกก็ทำอะไรไม่ได้และซุ่มดูอยู่นะครับและคงจะคิดว่าทำอะไรกันอีกเนาะพวกมันก็เข็นรถเข็นที่มัดพระเอกเอาไว้เข้ามาในห้องที่มีผีนมโตยืนอยู่เต็มไปหมดแม่งยืนอย่างนิ่งพอพวกมันเข็นพระเอกเข้ามามันทั้งคู่ก็โดนผีนมโตรุมฆ่าจนเละตุ้มเป๊ะอะไรของพวกมันวะอยู่ๆแม่งก็เข้ามาตายโคตรไร้เหตุผลพระเอกที่อยู่บนเตียงก็งงเหมือนกันนะครับแล้วกูจะทำยังไงต่อก็นั่นแหละครับถ้าเกิดไม่มีเสียงอะไรผีนมโตมันก็กลับมานิ่งเหมือนเดิมจากนั้นนางเอกก็มาช่วยพระเอกท่ามกลางผีนมโตที่ยืนนิ่งอยู่มากมายพวกมันก็พยายามจะเข้ามาแทงและฟันเขาทั้งคู่นะครับแต่นางเอกก็สามารถช่วยพระเอกไว้ได้และออกมาจากห้องน้องนมโตได้สำเร็จเกือบตายเพราะผีนมโตจากนั้นพระเอกก็พานางเอกเดินทางเพื่อจะไปช่วยพ่อของเธอและสถานที่นี้ก็คือสวนสนุกที่เหมือนกับในฝันของนางเอกและแน่นอนไอ้พวกกลุ่มภาคีแม่งก็แห่มากันเต็มไปหมดพระเอกก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยวิ่งล่อพวกมันเพื่อช่วยนางเอกเอาเหลือกูคนเดียวอีกแล้วและก็เหมือนในฝันนางเอกก็วิ่งหนีพวกกลุ่มภาคีขึ้นไปบนม้าหมุนและก็เหมือนเดิมไอหัวพีระมิดกำลังขับเคลื่อนม้าหมุนอยู่อ๋อที่มึงเดินมาตะเกียมาเพื่อทำงานที่สวนสนุกท่าทางแม่งอย่างโหดแต่เป็นพนักงานคุมม้าหมุนที่สวนสนุกทันใดนั้นอเลสซาที่มาพร้อมกับกองไฟลุกไหม้ก็ปรากฏตัวขึ้นแม่งแต่งหน้าโคตร dark เธอก็บ่นว่านางเอกนะครับว่ามาที่นี่ทำไมเธอพยายามไม่ให้นางเอกมาที่นี่และมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ดีกับผีดิฝันร้ายโคตรบ่อยและทันใดนั้นอเลสซามันก็พยายามที่จะดูดกลืนนางเอกเพื่อเอาสิ่งที่มันมอบให้นางเอกกลับคืนมาให้กับมันอเลสซามันก็พยายามจะเป็นหนึ่งเดียวกับนางเอกแต่มันกลับกันนางเอกเธอก็ดันมีพลังแกร่งกล้ากว่าอเลสซาและดูดพลังของอเลสซาทั้งหมดเข้ามาอยู่ในตัวของเธอแทนแม่งเกมพลิกจากนั้นนางเอกก็เดินเข้าไปที่แท่นพิธีของกลุ่มภาคีที่กำลังจะลงโทษพระเอกและฆ่าพ่อของนางเอกอีคาวเดียมันก็บอกกับนางเอกว่าให้มอบเหรียญตาให้กับมันและขอขอบคุณที่สามารถสยบอเลสซาให้กับพวกเธอได้อ้าวนี่กูช่วยพวกมึงเหรอเนี่ยแต่นางเอกก็บอกว่าถ้าฉันทำดีกับพวกเธอพวกเธอก็ปล่อยพ่อของฉันสิแต่มันก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะพวกมันต้องการร่างของนางเอกเพื่ออัญเชิญเทพเจ้ากิ๊กก๊อกจากเหรียญตานางเอกก็ไม่มีทางเลือกเธอก็เลยยื่นเหรียญตาให้กับคาวเดียแต่ในขณะนั้นนางเอกก็ใช้พลังของเธอทำให้อีคาวเดียปรากฏร่างที่แท้จริงของมันออกมาที่เป็นอีปีศาจหน้าตาอัปลักษณ์ที่ไล่ล่าเธอในตอนแรกและจับพระเอกมาแม่งหัวหน้าลัทธิเป็นปีศาจซะเองหนังโคตรมั่วและทันทีที่มันกลายร่างมันก็จะฆ่านางเอกนะครับมันก็ใช้อาวุธที่ติดแขนของมันฟันนางเอกทันทีแต่ทันทีนั้นองครักษ์ของเธอก็ปรากฏตัวขึ้นและมันก็คือไอหัวพีระมิดดาบเล่มบักควายนั่นเองก็นั่นแหละการต่อสู้อันดุเดือดก็เริ่มต้นขึ้นและในยกที่หนึ่งพีระมิดก็เสียเปรียบอย่างหนักเพราะความคล่องตัวของปีศาจอัปลักษณ์มันมีความไหลลื่นมากกว่าทำให้พีระมิดบาดเจ็บและเป็นรองอยู่มากแต่พอถึงยกที่สองที่พีระมิดก็เริ่มอ่านทางมวยของอัปลักษณ์ได้ มันทำให้อัปลักษณ์เริ่มเจ็บตัวบ้างเล็กน้อยแต่พอยกสุดท้ายพี่พีระมิดแม่งอ่านเกมขาดและใช้ดาบอันบักควายฟันเข้าไปที่คอของอีอัปลักษณ์จนทำให้หัวของมันขาดกระจุยแพ้น็อก เค โอ ไปเรียบร้อยแชมป์ของเรื่องนี้ก็คือพี่พีระมิดนั่นเองจากนั้นพีระมิดมันก็เดินทางออกไปจากที่นี่และขอแยกตัวไปฉายเดี่ยวที่เกมอื่นจะดีกว่าแม่งอยู่ที่นี่เจ็บตัวแถมให้ค่าตัวน้อยจากนั้นนางเอกพระเอกและคริสโตเฟอร์ก็พากันเดินทางออกไปจากเมืองผีนี่แม่งไม่น่าอยู่แต่พ่อของนางเอกก็บอกว่าเขาจะไม่ไปกับพวกเธอนะครับเพราะเขาจะตามหาแม่ของนางเอกที่ติดอยู่ที่ไหนสักแห่งของเมืองนี้และมันทำให้นางเอกนั้นเสียใจแต่ก็ต้องไปเพราะเชื่อฟังพ่อที่อย่างนี้มึงเชื่อมึงมีพลังขนาดนี้แทนที่จะไปตามหาแม่มึงรู้ไหมเนี่ยว่าภาคแรกแม่มึงเกือบหัวใจวายตายอีลูกทรพีแต่ก็นั่นแหละนางเอกและพระเอกก็เดินออกไปจากมิติพิศวงนี้และไปใช้ชีวิตกันแบบสบายใจเฉิบแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ